มันเยอะ มันเยอะ ไปทุบถูก เขาบอก อ้าว เอ้า ไปจุดข้างล่างขัดว่า
กำลังไป
เอ้า
กำลังไป
ไปจุดธูปเก้าดอกของจักบ่
จ้ากำลังจุด
เอ้า
เก้าดอกเด้อ นางน้อยเอ้ย
เทียนอย่าให้มันมอด ไปใต้ให้มันหมด ไปเถอะ
ได้ขึ้น ขึ้นบ้านเอ้ย
ข้างบน ข้างบนไม่มีเทียนอ่ะ มันมืด
นี่แม่ว่าข้างหน้า ข้างหน้า ไอ้ที่เราอันนี้ตั้ง รอเทียนให้พอกัน
เทียนใหญ่ เทียนใหญ่ไม่จุด
ขอน้ำนะ น้ำ มีพัดลมบ่
แต่อันใหญ่ล่ะ เออ จุดอันใหญ่ เออ แต่อันใหญ่ล่ะ แต่อันใหญ่
แต่งขันหา
บ้านเอ้ย
ดอกไม้นี่ ขึ้นมาอีกเบส เออ เอามาเลย เอามาเลย
พอแล้วน้ำ
พอแล้ว
พอแล้ว แม่จานประคำ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ จานมัน จานประคำเต็มเลย
เอาอยู่ในกระเป๋าเจ้าของบ่มีบ่
มา
นะคะ นะคะ ไม่ใช่
ได้แล้ว ได้แล้ว
ตั้งไม่ทันแล้วเพื่อน อันลุกขึ้นลุกขึ้น
ครับมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
150
150ครับ
สาธุสาธุ
สามตัวครับ 150ครับ
ไปหากัน
ไปก่อนมูอีกแล้ว เฮ้ย แอน ครับไปซื้อ
ครับ150ครับสามตัวครับ
เร็ว
ปู่ให้โชคมาแล้วครับ
45
สาธุครับ45ครับ สองตัว45ครับ สามตัว150ครับ ครับ
โอ้ได้ยินไปบัดนี้ได้ยินไปเอ้ยมันคักมันแน่มวนบ่บัดเนี่ย
สาธุสาธุ
มวนคักเนาะ
มวนค่ะปู
เออคัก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 กันยังวะ ได้ยินไป ให้กินมะนาวบักข้าวบัดนี้ของปูตาน่ะนะ
สามตัว 150 ครับ
เอาได้แล้วว่าท่านได้
สองตัว
ปาที่โทปาที่โทมามวนคักมวนแน่
45 ครับ เม็ดเดียวจบ
เออ คักแน่คักแน่คักแน่กันยังวะคักแน่คักแน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมวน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  เฮียแตกเฮียแตก มาแคบคักแคบแน่แต่
แซ่บก็กินในมีมปู
เอาละเอาละ โอ้ยคักแน่เอาว่ะ น้ำเขาย่อยเขายางวะ
นะ
ม้วนหลายบ่เมื่อยหรอกดิเอาอีกก็ได้ดิคุณไอ้มาคักแท้
วันที่เก่าละปู
ได้แล้วละได้แล้วละละเนี่ย
สาธุ
เอาให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
ครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
ให้มาได้ช่วยเฮ็ดช่วยทางกัน
สาธุ
เอา
สามตัว
วันที่เก้าอาทิตย์เดียวมุ้งปูที่แบบขาวเข้ามานะลูกเด้อ เอา มาช่วยกันนะลูกเด้อ
มาซอยมาซอยสมพรมาซอยเลย
เอาไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานแต่ว่าช่วยกันนะลูกเด้อ
จ้า
ค่ะปู
กินน้ำทานน้ำนั่นละมวนน้ำกูน่ะว้ายมวนน้ำกูนี่กินน้ำทานนั่นมวนน้ำกูน่ะ เอาคักนี่ดอกของแนวนี้นั่งละเอาจัดมาแต่ทั้งมันมวนคักเอามาแห่อีกเด้อ ได้ยินบ่
อืม
ปู
มวนคักมวนคัก
ปูจัดตรงๆเลยบ่ปู
คุณแม่เพิ่นเอาของแนวมาก
จัดตรงๆเลยติ
150บัดนี้มันว่าว้ายมาว่าจังทัน150มัน
แกนคูณก็ให้มีโศกนำเด้อปู
เอา แต่ชื่อเอาหัดตัว
ซื้ออยู่
เอาว่าชื่อว่าได้อย่างนี้
ซื้ออยู่ปูซื้ออยู่ให้ถือเด้อเด้องวด
150
150 ปูบอก
เอา อันสองตัวพันว่า45ว่าฉันว่าว้ายว่าจังทัน
สาธุ
เออพวกที่ผักขาวมันว่าจังทันดิ
ลูกให้หลานได้เด้อ
อาทิแม่ฉันตัวมันจังบอกแล้ว
จ้า ปูสาดขึ้นเด้อเถอะ
อยู่ได้อยู่ดอก
จ้า
เอา
ให้ได้เด้อเด้อปูเด้อ
อย่าชื่อเกินกำลังจากของจากบ่
จ้า
ความหวังรวยละปู
เกินหลายมันบ่ได้เออ ถ้าเกินหลายมันบ่ได้ดิ
เกินหลายบ่ได้เป็นน้ำสื่อลายเผย
เออ
เอาจัก2 ล้านก็พอแล้วเนาะปู
ว่าเอาจากล้านช้า เอาจังล้าน
เอา200,000พอละลูก
เอาจะเอาหลายหลายเอาตามแห้งจากของนั่นละ
แห้งมันมีสื่อกับซื้อได้หลายเด้อป
เออ ดีดอกลูกได้อยู่ดอก
ู สาธุสาธุ
เอามวนบุญกัน โอ้ยมวนคักมวนคักมัน
ทางญาติมันวิทย์อยู่
โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานอยู่ดอก อีนั่งลายนะกาของว่าท่านพ่อว่าได้จังได้พ่อไปนั่งเฝ้าหมดขึ้นอยู่ มาว่าจังท่านมาว่าจังท่าน พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยให้แม่นะพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย เอาไปนั่งอยู่น้ำกันนะ เอา
โอ้ยสองเด้งสามเด้งนี่
แม่ตาแม่ตาแม่ผู้นี้
เปิดมาแต้มเดียวสองเด้งสามเด้งโอ้ยออกเที่ยละ60,000 60,000เงิน200,000
จะเขาได้หน่อยแม่มาได้กันยังได้หลายก็เขาอยู่ มาอยากหัวเอ้ามีทุกมีตาเขาว่าเห็นชัด ดีคักดีคักจังหวะ
จ้าไอ้ลูกกับลูกกับลูกว่าไปแล้วบอนหันบัดนี้หยุดก่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
อันที่นี่จะเอาอันนี้ละบัดนี้
ดี
จะเอาอันนี้ละจ้ะ
เดี๋ยวมาช่วยพ่อ
ค่ะ
มือหลายใจมากเลยหลาย
โอ้ยซอยหลายเลยแหละโอ้
ที่ช่วยหลายมีโชคมีหมานอยู่ดอกพอที่หายอยู่ดอกเห็น
ไอ้หลายซอยหลาย
มีชัดจ่าอยู่พอเบิ่งแล้วพอเบิ่งแล้วอีนั่งหลานนี่เก่ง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 หลาย
จ้าจ้า
พูดได้ทำได้นี่
ได้ทำได้ทำได้
เก่งคักเก่งคักนะวะ
ทำได้ทำได้หมดละ
เช็ดน้ำออกให้เขาเด้ ยังไม่ยังไม่เต็มหน้าเต็มตา โอ้คักหลายคักหลายกันมา เช็ดน้ำพอมันก็ได้จังที่ละ ดีแล้วหลายที่หลาโอ้ย บุญคิดข้างหลาย บางอึดบางอยากหรอเป็นมีเป็นชิ้นก็สิบดอยู่หรอ
สาธุ
ชีวิตเนี่ยพอเอ้ย
ที่ได้มีคือคนนั่นแหละโอ้เท้าเล็กละเล็กละน้อยไปแค่จะของหน่อยไปเช่นเขาหลายๆ
ก็ยังได้หลายแหละปู
เขามาถามเอาแล้วมาเขี่ยวพอว่าเป็นนี่แหม พอว่าเป็นนี่แหละ พอ หายใช้พอหมด
เอาลูกหลานเป็นนะ
ลูกหลานเป็นน่ะแล้วปู
แต่เอาเขาเข้าบ้านแล้วมาท่วง
ก็อยากเส้นเขาแม่พ่ออยากได้ลอตเตอรี่แม่พ่อ
มาท่วงพ่อมันมาเขี่ยวพ่อมันโอ้ยคือว่าจังทันเนาะ
พอเอ้ยยังเหลืออยู่อีกใบนึงเด้อ2,500,000เหลืออีกใบนึง2 ล้าน
มันสิปวดอยู่มันสิปวดวันนี้ล่ะมันสิปวดวัน
ปลดเลยติ
ปวดปวดปวด
2 ล้าน 5
ปวดปวดปวด
เอามาซอยปูจัก500,000เด้อปูเด้อ
ได้ช้อยแค่ละได้ช้อยทอแค่
จ้าจ้าจ้า
ได้ช้อยแค่ละ ขันปวดไปนั่นน่ะ500,000มาดิ
จ้า
ราคาแค่
200,000โอแมน2 ล้าน 5
อันนี้ก็จัดเรื่องโทรศัพท์ไป
แล้ว500,000ลูก
เอานั่นละพ่อกระเด็นยิงมาจากสันกว่า
2 ล้าน 5เอาไว้กับเขานั่น
อัน2 ล้าน 5
จ้าจำเขาไว้2 ล้าน 5
อันโป๊ะขัดเปี้ยงถึงมาถวายน้ำพ่อ500,000
จ้า
ไปก็ได้ฉันว่าว้า
ปูเดียว500,000เลย
ผู้ใดโดนกันแล้ว
แต่ว่าได้หลายกว่านั้นก็จะให้หลายกว่านั้นอีก
นั่นแหละเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่
ให้เป็นล้านก็ได้
พ่อกินชิ้นหล่นเนาะข้าวก็กินเปียกทุกอย่างเนี่ย เหมือนหลายทุกอย่าง
30 ล้านก็ให้10 ล้านถึงสั่นเลย
กับข้าวเอาไปแกะกันกินน่ะนะไอ้โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หมานอัดว่า
พ่ออยากได้อหย่างอีกเนี่ยพ่อที่อยากได้อะ
เออค่อยเป็นค่อยไปอีหล่ะค่อยเป็นค่อยไปแล้วลูกเด้อ
จ้าอยากได้อีหยัง
บ่เป็นหยังเอามาแต่ค่อยพอเป็นใหญ่กันนะลูกหล่ะเออ
จ้า
เออเบิ่งแย่งกันไปแล้วลูกเด้อ
จ้าจ้า
เอาดีๆอีหล่ะ
ได้สัก200,000ถวายปู่สัก20,000
ดีหมดนั่นล่ะอีหล่ะเออถวายเท่าไหร่ก็บ่ได้ว่าดอกพ่อเว้าซื่อ
ให้ลูกวิทย์ค่างวดรถเนี่ยปู่เอ้ยสิบ่มีรถมาน้ำปูหรอก
ๆนั่นล่ะพ่อเห็นหมดนั่นล่ะอธิษฐานเอาที่ท่านอยากยกมือใช้หัวฉันตัว
สาธุ
ปูแล้วของปูแล้วให้ผู้ขามีสุข
เอายกมือใช้หัวอธิษฐานเอา
ให้ใครให้แม่แล้ว
เอาหลวงมาที่มือที่ว่าขาวพ่อปูตากว่าฉันว่า
เออ
โชคมีลาภมีโชคมีหมากว่าไปฉันว่า
เอ้ย
กว่าไป
สิได้มีทุนซื้อดอกไม้มาหาปู่เด้อ
ดีจังที่นั่งลาแล้วก็ได้ว่ามันจะได้ผู้จบผู้งามคือชาตินานน่ะ
สาธุ
ชาตินี้อดเอาชะก่อนผู้ให้ก็ได้ผัวน้ำเขาอยู่ดอก
สิเอาไหมอยู่ปู่
มันยังได้ไหมอยู่เออขักอยู่ดอก
สาธุวิทย์ค่างวดรถ
แต่ชาตินี้กับพ่อกันนี่ชาติหน้าแค่สิคักบัดนี้
สาธุ
เอา200,000นี่ละ
สิได้มีเบียร์มีอาจซื้อดอกไม้มาถวายปู่
เอาละเอาละเออ
ปูน้อยนึงน้อยนึงไอ้หลานสาวมาน้ำสองคนเป็นจังไหนมันจะพ่อไปรอดบ่
ชื่อว่าจังไหนแม่
ซื้อว่าจังไหนเฮ้ยมึงไปไสเบิดเนี่ย
มาแต่งขันมาแต่งขัน
ซื้ออีแอนก็ซื้อไอ้อีกา
ต้องมาแต่งขันไหมเลยยะ
ก็โอ้มาแต่งขันใหม่ติ
เอาเขียนชื่อตะลุเขียนชื่อ